สวัสดีครับ บริษัท PKT Soft จำกัดนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการดึงข้อมูลจาก E-Claim ของบริษัทต่างๆนะครับ ซึ่งการความหมายก็คือว่าเราดึงข้อมูลจากหน้าเว็บเพจของแต่ละบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EMCS LMG หรือมิตรแท้นะครับ หรือซับนะครับ ซึ่งก็จะมีการกระบวนการทำงานแตกต่างกันนะครับ ระหว่างการดึงข้อมูลจากหน้าเว็บเพจเข้าสู่ไฟล์ Excel ของแต่ละตัว แล้วก็ดึงจาก Excel เข้าโปรแกรมของบริษัท PKT Soft นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับสำหรับในหน้าจอนี้ก็จะเป็นการดึงรายละเอียดจาก E-Claim นะครับ ก็คือดึงข้อมูลจากหน้าเว็บเพจนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เราก็ไปเรื่องที่ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเลขทะเบียนหรือเลขเคลมหรือเลขกรมธรรม์ของนั้นๆนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอให้เราเห็นเป็นค่าแรงและค่าอะไหล่นะครับ และเราจะทำการคัดลอกค่าแรงนะครับ เข้าสู่ Excel นะครับ โดยระบายก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดไฟล์ของ Excel ที่เป็นค่าแรงนะครับของ E-Claim นะครับ แล้วก็กดวางลงไปนะครับ ในหน้าจอนี้ก็วางแบบนี้นะครับ เป็นวางแบบ paste แบบพิเศษนะครับ แล้วก็ลบบรรทัดที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ที่ไม่อนุมัตินะครับ หรือเพิ่มเติมรายการได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมของ PKT Soft นะครับ แล้วก็ไปที่เรื่องนั้นๆนะครับ หรือทะเบียนนั้นๆนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บค่าแรงนะครับ ไปที่แท็บค่าแรงนะครับ แล้วก็ดึงจาก Excel นะครับ ก็จะมีในหน้าจอนะครับ ดึงจาก Excel ก็คลิกดึงได้เลยนะครับ แล้วก็ browse นะครับ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ที่เราเก็บข้อมูลนะครับ อาจจะเป็น Drive C หรือ Desktop ก็แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะเก็บที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เป็น format ของ EMCS นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเกี่ยวกับ Work หรือว่าพวกค่าแรงนะครับ ก็แสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ Open นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะดึงเข้ารูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงนะครับ ก็จะดึงข้อมูลมานะครับ เราคลิกที่เรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงรายการซ่อมให้เราเห็นดังหน้าจอนะครับ ดังหน้าจอนะครับ ก็จะมีค่ารายละเอียดค่าแรงนะครับจำนวนรายการแล้วก็จำนวนเงินแล้วก็ส่วนลดนะครับ ต่อไปเราจะมาดึงในส่วนของค่าอะไหล่นะครับ แล้วก็มาที่หน้าเว็บเพจเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น format ของ Excel นะครับ ซึ่งจะเป็น format มาตรฐานห้ามลบนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้ามลบไอตัวข้างบนนะครับ ที่เป็น row 1นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาคลิกระบายในส่วนที่เป็นของค่าอะไหล่นะครับ หรือว่ารายการอะไหล่นะครับ แล้วก็มาที่คัดลอกนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาที่ Excel นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste วางนะครับ แบบพิเศษนะครับ ก็จะลงมาดังรูปนะครับ ดังหน้าจอนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกก่อนนะครับ เพราะส่วนมากก็จะลืมว่าไม่ได้บันทึกนะครับ เรามาดูวิธีการบันทึกนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ และก็ไปที่ ตัว Save นะครับ ตรงนี้ก็บันทึกเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ปิด Excel ก็ได้นะครับ เวลาดึงเข้าโปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ตัวดึงจาก Excel นะครับ เราก็มาเลือกไฟล์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ มาเลือกในส่วนของ Part นะครับ แล้วก็คลิก Open แล้วก็ ต้องการที่จะทำการสั่งซื้อนะครับ เราก็คลิกไปที่ BN นะครับ แล้วก็อัปโหลดข้อมูลนะครับ แล้วก็คลิกที่เลขของหรือทะเบียนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมาให้เราเห็นดังหน้าจอนะครับ ก็จะมีรายการค่าอะไหล่แล้วก็ ขึ้นสัญลักษณ์ว่าเป็น BN นะครับ เพื่อสั่งซื้ออะไหล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของหน้าจอแล้วก็ไฟล์ Excel นะครับ ของที่เราจะดึงข้อมูลนะครับ เรามาดูหน้าจอก่อนนะครับว่า หน้าจอที่เราต้องการดึงได้จากเว็บเพจของแต่ละบริษัทมีอะไรมั่ง อันที่หนึ่งก็คือในส่วนของ EMCS นะครับ ก็คือ E-Claim นะครับ ซึ่งก็ มีการใช้งานอยู่หลาย ๆ บริษัทนะครับ ก็จะมีค่าแรงค่าอะไหล่ ถัดมาก็จะเป็นมิตรแท้นะครับ ก็จะมีค่าแรงนะครับ ก็คือรายการซ่อมแล้วก็ค่าอะไหล่นะครับ เราก็สามารถ Copy แล้วก็ไปเพจวางใน Excel ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในหน้าจอนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ LMG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าอะไรนะครับ แล้วก็ในหน้าส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าอะไหล่นะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของซับนะครับ ก็จะมีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถคัดลอกลง Excel ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับหน้าจอก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูว่า format ของแต่ละที่เป็นยังไงครับ อย่างเช่น EMCS ก็จะมีอย่างเช่นก็จะมีคำขึ้นต้นว่าเป็น Parts หรือเป็น Work นะครับ สำหรับ Part ก็คือเป็นค่าอะไหล่ Work ก็คือค่าแรงนะครับ เราคลิกเข้ามาดูรายละเอียดของเขานะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรมั่งนะครับ ในส่วนหัวก็จะมีพวก Item Part Name นะครับ Amount นะครับ ในส่วนนี้ห้ามเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการดึงข้อมูลเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ของโปรแกรม PKT Soft นะครับ ส่วน Not Used ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือค่าแรงนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนบน row ที่ 1 ห้ามเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น format ต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ Copy Paste วางแล้วก็สามารถดึงเข้าโปรแกรม PKT Soft ได้ทันทีครับ บางคอลัมน์เราไม่ใช้งาน ผมก็จะเขียนคำว่า not used นะครับ ก็คือไม่ใช้งานนะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของ LMG เหมือนกันนะครับ ก็จะมี part มี work เหมือนกันนะครับ เราคลิกเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีด้านบนห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการดึงข้อมูลเข้าระบบ ก็จะแสดงส่วนลดแสดงอะไรเราไม่ต้องไปซีเรียสไปมองว่าตัวเลขถูกช่องไหม เพราะว่าการดึงเข้าระบบนี่ผมจะเลือกให้เองว่า ช่องไหนเข้าที่ช่องไหน อันนี้คือส่วนลด อันนี้คือจำนวนเงินเต็มนะครับ ส่วนค่าแรงก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราดู ซึ่ง format แต่ละประกันภัยแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันนะครับ มันจะง่ายสำหรับการดึงข้อมูล แต่ก็จะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่มันสามารถ เป็นไฟล์ทั่วๆไปเหมือนทุกบริษัทใช้งานได้นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับก็คือ Work Other หรือว่า Part Other นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกๆที่นะครับ ซึ่ง format ก็จะเห็นอยู่ดังหน้าจอนะครับ จะมี item มี name มี quantity มี amount มี total percent amount percent แล้วก็ outstanding นะครับ แล้วก็มีรายการค่าแรงนะครับจำนวนเงินนะครับ ส่วนต่อไปก็คือค่าอะไหล่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี item มี part มี name มีอะไรนะครับ อันนี้ name ผมเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าวิธีการนำเข้าแต่ละอย่างมันสามารถเข้าได้ไหมสรุปก็คือเข้าได้ทุก format นะครับ ไม่ว่าเป็นอักขระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีสูตรห้ามเปลี่ยนสูตรนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการดึงข้อมูลนะครับสำหรับตารางทั่วๆไปนะครับ กดเพิ่มนะครับ แล้วก็ค้นหาทะเบียนนะครับ ก็จะเจอทะเบียนในนี้นะครับ ถ้าไม่เจอเราก็สามารถคลิกเพิ่มลูกค้าได้ เบอร์รถก็จะ gen ให้อัตโนมัตินะครับ เราแทบไม่ต้องคีย์ข้อมูลนะครับ เนื่องจากระบบจะดึงข้อมูลมาจากกำหนดเบื้องต้นให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็อาจจะบันทึกเพียงค่าบันทึกเพียงเลขเคลมนะครับ หรือเลขกรมธรรม์นะครับ ต่อไปเรามาคลิกที่แท็บค่าแรงนะครับ แล้วก็ดึงจาก Excel นะครับ แล้วก็ Browse เช่นเดียวกันเหมือน EMCS นะครับ ก็ดึงเข้ามาได้นะครับ ก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับ เก็บไฟล์ Excel ไว้นะครับ อาจจะเป็นได้ C ได้ D อะไรก็แล้วแต่นะครับ มาที่ Work ก่อนนะครับ เพื่อดึงค่าแรงเข้าไป แล้วก็ต้องบอกด้วยนะว่าเป็นทั่วไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะนำเข้า โปรแกรมไม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการ Error นะครับ ก็จะดึงข้อมูลมาเห็นไหมครับ ก็จะมีค่าแรงค่าอะไหล่มาให้เราเองอัตโนมัติมีส่วนลดให้ ต่อไปเรามาดูในส่วนของค่าอะไหล่นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับ หัวข้อที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี part มี name มี quantity มี amount นะครับ แล้วก็สามารถกดดึง Excel เข้ามาได้นะครับ ก็เลือกในส่วนของ part นะครับ แล้วก็กดเลือกแล้วก็ในส่วนของทั่วไป ต้องการทำสั่งซื้อก็คลิกสั่งซื้อนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะทำสั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าต้องการนำรหัสอะไหล่เข้าในกำหนดเบื้องต้นเลยก็ได้นะครับ กรณีที่เรายังไม่ตั้งรหัสอะไหล่ แล้วก็มาคลิกที่รถคันนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าก็จะขึ้นรายการว่ามีค่าแรงแล้วก็เงื่อนไขในการสั่งซื้อก็คือ BN เหมือนว่าต้องการสั่งซื้อนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันในหัวข้อถัดไปนะครับ รายละเอียดต่างๆในการรับรถเข้าซ่อม หรือว่าการทำสต็อกนะครับ สวัสดีครับ